นี่คือดอกประทุมมา หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อสยามทิวลิปนะครับ เห็นดอกไม้ที่ดูสวยงามสง่าแบบนี้เนี่ย ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเบื้องหลังของมันมีเรื่องราวที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ จากพืชป่าธรรมดาธรรมดากลายมาเป็นดาวเด่นระดับโลก แถมยังมีความลับมูลค่ามหาศาลที่ซ่อนอยู่ใต้ดินอีกด้วย คือเจ้าพืชชนิดนี้เนี่ยนะครับ มันมีชีวิตสองด้านที่แบบแตกต่างกันสุดขั้วเลย ในต่างประเทศมันคือเซียมทูลิป ดอกไม้หรูหราราคาแพง ที่เราจะเห็นตามร้านดอกไม้สวยๆ แต่พอกลับมาบ้านเราปุ๊บ มันคือดอกกระเจียวครับ เป็นผักพื้นบ้านที่คุ้นเคยกันดี เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก หรือใส่ในแกงต่างๆ โอ้โห เป็นอะไรที่แตกต่างกันมากเลยนะครับ แล้วชื่อของมันสำคัญชะไหน เรามาดูกันครับ พืชชนิดนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วอยู่ในวงเดียวกับขิง มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Curcuma alismatifolia แต่ชีวิตของมันจะเปลี่ยนไปเลย ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังมองมันจากมุมไหนของโลก และนี่ก็คือความลับแรกที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้เลย ไอ้ส่วนสีชมพูสวยๆที่เราเห็นกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่กลีบดอกนะครับ แต่มันคือใบที่เปลี่ยนรูปร่างไปทำหน้าที่พิเศษ เราเรียกมันว่าใบประดับ ส่วนดอกไม้จริง ๆ ของมันน่ะมีขนาดเล็กนิดเดียวเองครับ ซ่อนตัวอยู่ข้างในนู่นเลย เอาละครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนมุมมองกันหน่อย เพราะว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงของอุตสาหกรรมนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่เหนือดินอย่างที่เราเห็นกันหรอกนะครับ แต่มันอยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็นตั้งหากล่ะ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเงินจริง ๆ ในธุรกิจประทุมมาเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ ไม่ใช่จากดอกไม้สวย ๆ ที่เราเห็นกันหรอ และคำตอบก็อยู่นี่แล้วครับ ดูข้อมูลของปี 2565 นี่สิครับ ชัดเจนมากเลย ในขณะที่มูลค่าการส่งออกดอกปทุมมาอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านบาท แต่การส่งออกหัวพันธุ์ที่อยู่ใต้ดินกลับมีมูลค่าสูงถึง 15.7 ล้านบาท โอ้โห มากกว่ากันเป็น 10 เท่าเลยนะครับ นี่แหละครับความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ดินของจริง สิ่งนี้แหละครับที่เราเรียกว่าหัวพันธุ์หรือทางวิชาการหน่อยก็เหง้า มันคือลำต้นใต้ดินที่หน้าตาอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่กลับเป็นเหมือนทองคำของอุตสาหกรรมนี้เลย เพราะทั่วโลกต้องการนำเข้าหัวพันธุ์เหล่านี้แหละครับ เพื่อเอาไปปลูกต่อเป็นไม้ตัดดอกแล้วก็ไม้กระถาง ตัวเลขนี้ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกครับ ถ้ามาดูฝั่งเกษตรกรที่เน้นผลิตหัวพันธุ์เพื่อขายเนี่ย สามารถสร้างกำไรเฉลี่ยต่อไร่ได้สูงถึง 148,500 บาทเลยนะครับ ซึ่งมันมากกว่าการขายดอกไม้ตัดดอกอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วอะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จนี้ล่ะ แน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบฟลุกๆนะครับ แต่มันมาจากภูมิปัญญาและเทคนิคการเกษตรที่ชาญฉลาดมากๆของเกษตรกรไทยเรานี่เอง และนี่คือเคล็ดลับที่น่าทึ่งมากครับ เกษตรกรไทยใช้เทคนิคที่เรียกว่าการปลูกกลับหัว ฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับ ปกติเราปลูกพืชก็ต้องเอาส่วนยอดชี้ขึ้นฟ้าใช่ไหมครับ แต่เทคนิคนี้คือปลูกโดยให้มันชี้ลงดิน ซึ่งวิธีการที่ดูแปลกๆ แบบนี้แหละครับ กลับเป็นการไปปลดล็อกศักยภาพของมันทำให้ตาข้างๆเนี่ยสามารถแตกหน่อใหม่ออกมาได้เยอะขึ้น ผลลัพธ์ก็คือได้กอที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้จำนวนหัวพันธุ์เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ สุดยอดจริง ๆ จริง ๆ แล้วการขยายพันธุ์มันก็มีหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อให้ได้ต้นปลอดโรคจำนวนมากๆ หรือการเพาะเมล็ดเพื่อสร้างสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา แต่ถ้าถามว่าวิธีไหนที่เกษตรกรส่วนใหญ่นิยมที่สุด ก็ยังคงเป็นการแยกหัวพันธุ์นี่แหละครับ เพราะว่ามันทั้งง่าย เร็ว แล้วก็ได้ผลผลิตที่แน่นอนที่สุด แต่ว่าเส้นทางสู่ตลาดโลกเนี่ยมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ เกษตรกรต้องเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่เลย ทั้งการรักษาคุณภาพให้ได้มาตรฐาน แล้วก็ต้องต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอีกด้วย คือตลาดโลกเนี่ยเขามีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็เป๊ะมากๆครับ นอกจากหัวพันธุ์จะต้องปลอดโรค มีคุณภาพสม่ำเสมอแล้วนะ ยังมีข้อกำหนดที่น่าสนใจอย่างเช่น ตุ้มรากสะสมอาหารจะต้องมีความยาวแค่ 8-12 เซนติเมตรเท่านั้น เพื่อให้มันปลูกลงในกระถางขนาดมาตรฐานได้พอดีเป๊ะเลย และอุปสรรคที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนศัตรูตัวฉกาจของผู้ส่งออกทุกคนเลยก็คือ โรคหัวเน่าครับ แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ โรคนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราที่อยู่ในดิน มันสามารถเปลี่ยนทองคำใต้ดินของเราให้กลายเป็นสีคล้ำๆ เน่าเละ แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นทำให้ผลผลิตทั้งหมดเสียหายแล้วก็ไร้มูลค่าไปเลยในพริบตาเดียว เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดก็เลยอยู่ที่การป้องกันครับ เกษตรกรต้องวางแผนรับมือกันตั้งแต่ก่อนจะเริ่มปลูกเลยนะ เริ่มตั้งแต่ต้องเลือกใช้หัวพันธุ์ที่ปลอดโรคเท่านั้น ต้องเตรียมดินให้ระบายน้ำได้ดีมากๆ โดยการไถตากดิน ใส่ปูนขาวฆ่าเชื้อ ไปจนถึงการจัดการเรื่องน้ำเลยครับ โดยจะรดน้ำเฉพาะตอนเช้าเท่านั้น เพื่อลดความชื้นสะสมที่เป็นสาเหตุหลักของโรคนี้นั่นเอง แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่แหละครับ มันได้หลอมรวมกันจนทำให้ปทุมมา กลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ดอกไม้สวยๆหนึ่งดอก การเดินทางของปทุมมาจากพืชป่าที่อาจจะไม่มีใครรู้จัก สู่การเป็นสินค้าส่งออกมูลค่ามหาศาล มันได้สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญา ความมุ่งมั่นและศักยภาพของเกษตรกรไทยได้อย่างแท้จริงเลยครับ มาสรุปประเด็นสำคัญที่น่าจดจำในวันนี้กันหน่อยนะครับ ข้อแรกเลยก็คือปทุมมามี 2 บทบาทที่น่าทึ่งมาก ข้อ 2 มูลค่าที่แท้จริงของมันซ่อนอยู่ใต้ดินในการส่งออกหัวพันธุ์ ข้อ 3 เกษตรกรไทยเรามีเทคนิคที่ชาญฉลาดมากๆ เพื่อเพิ่มผลผลิต และข้อสุดท้าย ความสำเร็จนี้ต้องแลกมาด้วยการต่อสู้กับอุปสรรคสำคัญอย่างโรคหัวเน่านั่นเอง เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่ได้เห็นดอกปทุมมาสวยๆ ลองนึกดูสิครับว่าเราจะนึกถึงแค่ความสวยงามของมัน หรือว่าจะนึกไปถึงเรื่องราวของขุมทรัพย์อันล้ำค่า และภูมิปัญญาอันน่าทึ่ง ที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้ผืนดินแห่งนี้